สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Call of Dragon วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการจับคู่ฮีโร่กาวูดและความสามารถของฮีโร่สายแท้งก่อนที่เราจะไปดูความสามารถ ผมจะมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับฮีโร่กาวูดคร่าวๆก่อนนะครับ คือกาวูดเป็นฮีโร่ทหารราบนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดในทุกด้านนะครับ อันนี้นะ และในต่างประเทศเขาจัดให้อยู่ใน tier ระดับ B เลยนะครับ ตัวกาวูดนะครับ เหตุผลเพราะว่ากาวูดอ่ะเหมาะสำหรับใช้ PVE กับเบฮิมอสเท่านั้นนะ ถ้าเราจะไปใช้กับ PVP อ่ะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อันนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าส่วนใหญ่สาย Free to Play อ่ะไม่ค่อยสนใจตัวนี้เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้แบบ PVE แล้วก็ล่าบอสอะไรพวกเนี้ยผมว่าเอาหยิบมาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้ PVP พวกเนี้ยผมว่าเราไปหาฮีโร่ตัวอื่นดีกว่านะครับ พวกฮีโร่ทหารราบอะไรพวกนี้นะ แล้วเราก็เอาโทเค็นอ่ะไปใช้กับตัวนู้นดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กว่าที่เราจะมาใช้กาวูดนะ อันนี้ถ้าใครจะเอาไว้ลงดันหรือว่าเอาไปล่าบอสอ่ะก็หยิบมาใช้ก่อนนะครับผม มันก็เป็นตัวแท้งแหละ ทุกคนก็อยากมีตัวชนใช่ไหม ปกติตอนนี้เราก็เล่นแบบพวกตัวเวทตัวยิงไกลครับ เราขาดแท้งใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปแท้ง ถ้าเราสุ่มได้กาวูดนะครับ เราก็เอากาวูดเนี่ยไปใช้ก่อนได้นะครับ ต่อไปในส่วนของการจับคู่ของกาวูดนะครับ ตัวแรกก็คือมาเดลีนนะครับ เพราะผมคิดว่ามันเป็นการจับคู่ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับกาวูดนะ เหมือนเอาแท้งสองตัวมาอยู่ด้วยกัน เพราะยังไง skill โจมตีอะไรพวกเนี้ยมันก็แรงอยู่แล้วไง ถ้าเราอัพเลเวลห้านะครับ อีกอย่างถ้า สองตัวเนี้ยอยู่ด้วยกันก็คือแบบยืนได้ยาวอะพลังป้องกันมันเยอะเลือดเยอะอะไรพวกนี้ครับ แถมยังมี buff อะไรพวกนี้อีกสกิดทีไม่ค่อยสะเทือนนะครับ แต่คู่นี้สำหรับ PVE อ่ะผมคิดว่ามันดีสุดแล้ว เพราะว่ามันไปชนได้นานนะ ตัวข้างหลังเราก็ยิงสบายเลยทีนี้ใส่ยับใส่ยับนะครับ แล้วก็ในส่วนการจับคู่ของตัวต่อไปนะครับ ก็คือเอเลียนานะครับ เอเลียนาก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่น่าสนใจที่จะเอามันมาจับคู่กับกาวูดนะครับ เพราะว่ามันมีโล่ดูดซับความเสียหายจำนวนมากครับ คือมันก็ใช้ skill ดูดซับความเสียหายเนี่ย ก็คือให้พวกทหารอะไรพวกเนี้ย เหมือนปกติที่เราลงดันแล้วเราไปเจอครับ มันจะมีไอตัวที่ถือดาบ skill ขึ้นไปข้างบนฟ้าใช่ไหมแล้วมันก็จะมีโล่ขึ้นมา แล้วเราตีแทบไม่ค่อยจะเข้าอ่ะ ก็คือเอเลียนานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีมาเดลีนกับกาวูดนะ เราก็ใช้เอเลียนามาเป็นแท้งแทนได้นะครับ เอาไว้สำหรับ PVE นะครับ อันนี้นะ ใช้ใช้กับ PVP ไม่ได้นะครับ จริงๆเอเลียนาเนี่ยมันมีกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีอยู่แล้ว ถ้าทุกคนเล่นมามันจะมีขึ้นนะ ลองสังเกตดูนะครับ ที่มันไปล่าทหารลาดตระเวนนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมนี้มา หลังจากเปิดเซิร์ฟประมาณวัน สองวันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนี้มานะ เราก็ทำกิจกรรมนี้ครับ เราก็จะได้หุ่นใช่ไหมพอเราได้หุ่นปุ๊บเราก็เก็บไว้ พอหลังหมดกิจกรรมเราค่อยใช้หุ่นก็ได้ครับ แล้วมันก็จะสุ่มเศษเหรียญโทเค็นนะครับของเอเลนามา เราก็เอามาใช้ครับ เราก็จะได้เอเลนามานะครับ ยังไงก็ skill หนึ่งมันเต็มอยู่แล้ว ถ้าเราได้มานะ เพราะว่า คนในกิลด์กดตุ๊กตา เราก็สามารถไปร่วมแจมได้ครับ เพื่อที่เราจะไปเอาเหรียญนะ เอาโทเค็นอะมาอัพสกิลเอเลนานะครับ อันนี้ก็จะสุ่ม สาม ชิ้น สี่ ชิ้น ห้า ชิ้นอะไรก็ว่านไปนะอันนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ทุกคนนะครับ ลองปรับใช้กันดูนะ อันนี้ผมแค่มาแนะนำแนวทางให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ส่วนสกิลของกาวูดนะครับ มีทั้งหมด ห้า สกิลนะ สกิลที่หนึ่งนะครับ รูนฟื้นฟูนะครับ รักษาหน่วยที่บาดเจ็บเล็กน้อยในกองทหารของกาวูด ปัจจัยการรักษา ห้าร้อย และช่วยให้หน่วยมีความต่อต้าน ซึ่งจะลดความเสียหายรวมที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที ตัวอย่างการอัปเกรดก็อยู่ข้างล่างนะครับ ต่อไปสกิลที่สองนะครับ เปลือกเทมเปอร์เป็นสกิลติดตัวนะ เพิ่มพลังชีวิตของทุกหน่วยในกองทัพรักษาการขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่รักษาการอยู่ในเมืองหรือฐานที่มั่น ก็เหมือนแบบทหารที่อยู่ในเมืองเราอะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็รักษาการอยู่ที่รอบๆเมืองครับ มันก็จะมี มันก็จะเพิ่มให้เรานะ พลังชีวิตนะครับ ตัวอย่างการอัปเกรดก็อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อไปสกิลที่สามนะครับ เสียงแห่งต้นไม้โบราณนะ เป็นสกิลติดตัวเหมือนกันอันนี้ เพิ่มพลังป้องกันของหน่วยทหารราบทั้งหมดในกองทหารนี้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตราให้หรือการรับการรักษาทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างการอัปเกรดก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ต่อไปสกิลที่สี่นะครับ ต้นและดอกหนาม สกิลติดตัวเหมือนกันอันนี้ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีเมื่อได้รับการรักษาแล้วนะครับ ตัวอย่างการอัปเกรดก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ต่อไปสกิลที่ห้านะครับศิลาชีวิตนะครับ สกิลที่เพิ่มสมรรถนะรูนฟื้นฟูนะ เหมือนสกิลแรกนะ เนี่ยก่อนปลุกพลังก็เหมือนก่อนที่เราจะปลดล็อกสกิลที่ห้านะครับ การรักษาหน่วยที่บาดเจ็บเล็กน้อยในกองทหารของกาวูด ปัจจัยการรักษา หนึ่งพันสองร้อย และช่วยให้หน่วยมีความต่อต้าน ซึ่งจะลดความเสียหายรวมที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วิ แต่ถ้าหลังจากที่เราปลุกพลังรักษาหน่วยที่บาดเจ็บเล็กน้อยในกองทหารของกาวูด ปัจจัยการรักษา หนึ่งพันสี่ร้อย และช่วยให้หน่วยมีความต่อต้าน ซึ่งจะลดความเสียหายรวมลงที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วิ จาก สี่ วิเพิ่มมาอีก สอง วิเป็น หก วิ โห ผมว่านานนะ คือแม่งโคตรแท้งอ่ะ ใครที่กำลังหาตัวแท้งเบ พี วี อี ก็ลองจับตัวนี้ดูครับ หรือไม่ก็เอเลน่านะ ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรรอติดตามกันได้เลย ส่วนความสามารถรูปอยู่ท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ